สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The SaM ET News ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้โนอาอยู่ที่งาน Miss Heritage Thailand 2022 ครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในงานกันครับ นี่เลยอยู่กับน้องไข่มุก สวัสดีค่ะเอาความรู้สึกก่อนความรู้สึก
สวัสดีค่ะ ค่ะ โอ๊ย ดีใจมากเลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ
อื มีการเตรียมตัวยากไหมที่จะมาประกวดครั้งนี้
ก็ มีการเตรียมตัวค่ะ ก็ใช้ประสบการณ์การทำงาน การเรียน แล้วก็ทุก ๆ อย่างเลยค่ะ รวม ๆ กันหล่อหลอมให้มาเป็นวันนี้ของไข่มุกได้ค่ะ
ตื่นเต้นไหมตอบคำถาม
ก็นิดหนึ่งค่ะ <chuckles>
อ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ฝากถึงรุ่นต่อไปที่จะมาประกวด
ก็ น้อง ๆ นางงามคนไหนนะคะที่สนใจ แล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะลุ้นว่าตัวเองจะได้ไปประกวด Miss International ที่ประเทศญี่ปุ่นไหม ก็อย่าลืมมาประกวดที่ Miss Heritage Thailand นะคะ ปีหน้าเจอกันค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เลยได้เลยเอาฝากไอจีของน้องมุกไข่มุกได้เลย ให้คุณผู้ชมติดตาม
ได้ค่ะ ก็ไอจีของไข่มุกนะคะ วริษาค่ะ with A 5 ตัวค่ะ ก็คือ WARISA 5 ตัวค่ะ
ได้เลยขอบคุณค่ะบ๊ายบายสวยเลยสวยเลย โอ้สวยเลยสวยเลย โอ้